ครับนี่ก็คือต้นยางพารานะฮะที่เป็นโรค หน้าตายหรือว่าที่เรียกว่าตายนึ่งนะฮะนี่นะคือสภาพหน้ายางเนี่ยนะดู มันจะแห้งกรอบเนี่ยนะ นี่กรีดไปเท่าไหร่ ก็ไม่มีน้ำยางนะนี่แข็งปึ๊กเลยนะเนี่ยเนี่ยหน้าหน้ายางมันตายไปแล้วนะเนี่ยนี่นี่นะ เนี่ย สาเหตุหลักๆของ เป็นโรคนี้นะฮะก็คือ ข้อที่หนึ่ง ปีนี้แล้งจัดนะคือต้นไม้ทุกชนิดถ้าเจอแล้งจัดมันจะมีโรค หน้าตายโรคตายนึ่งเนี่ยนะนี่นะส่วนที่สองก็คือ ที่ตรงนี้ในอดีตเป็นทรายนะเป็นดินทราย ปุ๋ยไม่พอนะ พอปุ๋ยไม่พอโดยเฉพาะไนโตรเจนไม่พอ นะแล้วก็ข้อที่สี่ข้อที่สามช่วงนี้นะ ช่วงที่ยางพารา ผลิดใบผลัดใบ แล้วก็ออกดอกออกผลนะฮะพอออกดอกออกผลขึ้นมีขึ้นมาเนี่ย ต้นยางเนี่ยดูดปุ๋ยเข้ามาเพื่อจะไปลำเลียงผลนะฮะแต่ตอนนี้ผลก็ก็ ไม่ได้เรื่องนะก็รีบมา เพราะปุ๋ยไม่มี สุดท้ายขึ้นมาก็ไม่มีความชุ่มชื้นหน้ายางไม่มีน้ำไม่มีปุ๋ยก็ทำให้เกิดยางหน้าตายนึ่งนะฮะ แล้วก็ข้อที่สี่แต่ดูสภาพแล้วนะจะไม่ใช่นะก็ก็เป็นเกิดมาจากเชื้อรานะ นี่นะ ก็เขาก็แนะนำนะก็มีสูตรหลายๆอย่างแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตายนึ่งเฉพาะที่ผมว่าสามข้อแรกที่ไม่ใช่เชื้อรานะก็บำรุงด้วยสูตรที่เป็นสูตรหน้าโดยเฉพาะปุ๋ยผมไม่ได้โฆษณานะ แต่ปุ๋ยยาร่าซึ่งเป็นปุ๋ยที่ ราคาอาจจะแพงแต่ค่อนข้างจะมีคุณภาพคือเม็ดหนึ่งเนี่ยมันจะประกอบไปด้วย ไนโตรเจนฟอสฟอรัสและแคลเซียมอยู่ในเม็ดเดียวกันไม่ใช่ไปผสมหัวปุ๋ยนะฮะนี่นะก็สูตรยี่สิบเอ็ด เจ็ดและก็สิบสี่นะฮะก็ลองดูถ้าเกิดเดือนหนึ่งไม่ฟื้นนี่ก็ต้องหาวิธีแก้อย่างอื่นฮะแต่ของผมผมใส่สูตรยาร่าไปก่อนครับ